Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนให้กับคนโสด มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ โอเค ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่คนโสดราศีเมษค่ะใบแรกนะคะ สี่ไม้ สามเหรียญ สี่ดาบ อัศวินถือดาบ และต่อมาด้วย The Hierophant นั่นเองนะคะ ใบแรก คนโสดชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าเป็นความมั่นคงหรือชาวราศีเมษอยากจะทำงานให้หนัก แล้วก็อยากเห็นความมั่นคงของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ คือโฟกัสในเรื่องงานมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะ จึงทำให้คุณยังคงโสดอยู่ ไม่ได้มีเวลาให้กับความรัก หรือว่าไม่มีเวลาไปขวนขวายหาความรักใดๆทั้งสิ้น จึงทำให้ชาวราศีเมษจึงยังเป็นคนโสดอยู่นั่นเอง หรือบางคนหลังจากโสดปุ๊บนะคะ โฟกัสตัวเอง โฟกัสหน้าที่การงาน โฟกัสความมั่นคงของตัวเองนะคะและชาวราศีเมษมีความหวังอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งนะคะ หรือเป็นการขยับขยายกิจการให้มันใหญ่โตมากยิ่งขึ้น จากแต่ก่อนอาจจะเป็นห้องเช่าเล็กๆ มาเป็นตึกแถวอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน คืออยากเห็นตัวเองประสบความสำเร็จ และก็อยากเห็นความมั่นคงของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สามเหรียญ คนโสดนะคะ ในช่วงนี้คุณก็จะมีแต่งานงานงาน เช้าไปทำงาน เย็นกลับบ้าน เช้าไปทำงานเย็นกลับบ้าน เสาร์อาทิตย์ก็นอนบ้าง ตื่นสายๆซักเสื้อผ้า หรือไปช้อปปิ้ง ไปเจอเพื่อนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือประมาณว่าโคจร วงโคจรของคนที่โสด ชาวราศีเมษจะเป็นแบบนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ จึงทำให้คุณนั้นมีเวลาให้กับงาน มีเวลาให้กับธุรกิจการงานมากมาย แต่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันยังไม่มีเวลามากพอที่จะไปมีความรักหรือว่ามีเวลามากพอให้กับคนรัก บางคนนะคะโฟกัสในเรื่องของการทำงานหรือโฟกัสตัวเองมากจนเกินไปจนลืมเรื่องความรักไป จึงทำให้ตัวชาวราศีเมษนั้น จึงยังคงเป็นคนโสดอยู่นะคะ นั่นเองนี่ก็คือเหตุผลหลักๆเนาะ ต่อมาสี่ดาบ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มันประมาณว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการเลิกกันไปแล้วได้สักพักหนึ่งหรือเพิ่งเลิกกันกับแฟนแล้วเพิ่งจะโสดหรืออะไรประมาณนี้นะคะ อาจารย์ก็ยังมองเห็นการปิดกั้นกันหรือว่าการบล็อกกันเกิดขึ้น อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือ อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนที่บล็อกชาวราศีเมษก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเอง ไม่มีการพูดคุยไม่มีการพูดจานะคะ เป็นการบล็อกกันทุกช่องทางเท่าที่จะบล็อกได้เลยนะ อันนี้ก็คือประมาณว่า เอ๊ะเหนื่อยจังเลยอยากหยุดพักอยากห่างๆกันไปอะไรประมาณนี้จึงกลายเป็นคนโสดไปเลย ปริยายก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมา อัศวินถือดาบ นะไพ่ดาบนะคะก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตบ้างในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะแต่ ดาวมฤตยูนั้นนะคะได้ย้ายออกไปจากชาวราศีเมษแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะก็ถือว่าอะไรที่เคยยากวุ่นวายในชีวิตของคุณในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมานั้นมันยุ่งยากมันดู ไม่สว่างไสวท้องฟ้าดูมืดมนหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะก็ก็แค่ทำ อดทนทำต่อไปแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก็แค่นั้นเองถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนโสดแต่คุณเป็นคนโสดที่มีคุณภาพ ต่อมานะคะ The Hierophant ในช่วงเดือนมิถุนายนของคนที่โสดนะคะคุณ เข้าวัดทำบุญมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนในเรื่องของธรรมะธรรมโมนะคะในทางพระพุทธศาสนาหรือศาสนาใดก็ได้ที่คุณเคารพนับถือนั่นเองนะคะ และก็มีความรู้สึกว่ามีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นจากแต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนใจร้อนอะไรก็เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะจนมาถึงช่วงเดือนมิถุนายนนี้คนโสดจึงอยากจะดึงสติให้กับตัวเองนะคะบางคนก็มีการแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นการไปทำบุญนะคะเป็นการใช้ชีวิตให้มีเหตุมีหลักมีเกณฑ์บางคนเป็นการเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเป็นการไปบูชาเช่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคอยคุ้มครองชาวราศีเมษอยู่ในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับคนที่โสดนั่นเอง ต่อมาเป็นคนที่มีแฟนแล้วชาวราศีเมษ ใบแรกนะคะ สี่ถ้วย เจ็ดดาบ หนึ่งเหรียญ หกเหรียญ และก็ต่อมาด้วย The Sun นะคะ ไพ่ใบแรกสำหรับคนที่มีแฟนแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเกิดอาการเบื่อ เกิดอาการเซ็งๆนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดอาการเบื่อกันเกิดขึ้น มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้ว หรือว่าคุณรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะคะ เรียนรู้กันมาได้สักพักหนึ่งรู้นิสัยกันแล้ว มันไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ จึงทำให้รู้สึกแบบโอ้บางทีเกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะ ยิ่งหนักไปกว่านั้นเป็นการเปรียบเทียบแฟนของตัวเองกับคนอื่น หรือกับคนที่ตัวเองอยากให้เขานั้นเป็นแบบที่ตัวเองต้องการ อันนี้ยิ่งหนักไปเลยนะคะ นะ อย่าเปรียบเทียบเลยดีกว่า จะทำให้ชีวิตรักหรือว่าชีวิตที่แบบ น่าจะ แฮปปี้ น่าจะมีความสุขกับแฟนนั้นมันลดลงนั่นเองนะคะ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่ได้มองข้อดีว่า เอ๊ะ แฟนของเรานะ ถึงแม้เขาจะไม่สวย เขาจะไม่เก่ง ไม่เด่น ไม่อะไรอะไรมากมาย แต่เขาทำอาหารเก่งนะ ทำอาหารอร่อย ดูแลเราได้ดีนะคะ หรือว่าอะไรเงี้ย ให้ดึงข้อดีของเขาออกมา จะทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อ หรือว่ามีความภูมิใจในตัวแฟนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค ต่อมา เจ็ดดาบ ไพ่ใบนี้คนที่มีแฟนแล้วนั้นนะคะ จะมีเรื่องแบบ เอ่อ เป็นการ มีคนมาแอบปลื้มแอบชอบแฟนของเราหรือคนรักของเราอยู่ในช่วงนี้นะคะ เอ่อ เขาอาจจะมีการแบบเข้ามาในฐานะเพื่อน เข้ามาในฐานะคนรู้จักมาปรึกษากันนั่นนี่นะคะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าเขานั้นจ้องที่จะขโมยคนรักของชาวราศีเมษอยู่หรือเปล่านะคะ เหมือนเป็นการจะมาแย่งแย่งอะไรแย่งสิ่งของบางอย่างจากชาวราศีเมษ อาจจะเป็นแฟนหรืออาจจะเป็น ทรัพย์สิน อาจจะเป็นผลงานนะคะ ขอระมัดระวังในเรื่องของการ ฉกชิงวิ่งราวขโมยขึ้นบ้านอะไรประมาณนี้ด้วยนะ ของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ บางคนนะชาวราศีเมษที่มีแฟนในช่วงนี้อาจจะโดนนินทาว่าร้ายใส่ร้ายนั่นนี่นะคะ หรือมีคนยุแยงกันทำให้คนสองคนนั้นแตกคอกันได้นะคะ ถ้าคนที่รักกันไม่มากพอเนี่ยอาจจะสั่นคลอนได้นะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ อ๋อคนที่มีแฟนแล้วหนึ่งเหรียญบอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะเงินนี้อาจจะได้เงินก้อนจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือได้จากของขวัญนะคะที่เป็นของขวัญที่มีมูลค่านะคะมีคุณค่าก็ได้นะคะที่คนรักนะคะมอบให้กับชาวราศีเมษหรือชาวราศีเมษจะมอบให้กับแฟนของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอาจารย์คิดว่ามันเป็นของที่มีมูลค่าถ้าเป็นเงินก็น่าจะเป็นเงินก้อนๆเลยนั่นเองนะคะในช่วงนี้ก็ถือว่ามีความโชคดีในเรื่องของการเงินอยู่นะคะต่อมาเป็นไพ่หกเหรียญ คนที่มีแฟนแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้หกเหรียญก็ได้มาบอกว่าการที่คุณนั้นช่วยเหลือใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าใครก็ตามนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณคุณก็พยายามที่จะช่วยเหลือพวกเขาให้ได้มากที่สุดแต่คนที่คุณช่วยเหลือนั้นอาจจะช่วยเขาผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยหรือเปล่านะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบรู้คุณค่ารู้แบบ พูดอย่างนี้ดีกว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ของชาวราศีเมษนะดังนั้นคุณควรที่จะช่วยเหลือแล้วก็ทำบุญกับคนให้ถูกที่ถูกเวลาจะดีที่สุดก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีเมษก็แล้วกันนะของคนที่มีแฟนแล้วนั่นเองนะ บางที คุณมีแฟนอยู่แล้วแต่อีกคนนึงเข้ามาแค่หวังแค่ผลประโยชน์หรือหวังอะไรสักอย่างในตัวคุณนะคะแต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าคุณมีแฟนแต่เขาก็ยังเข้ามาอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าชื่อเสียงเงินทองหรือว่าเกียรติยศอะไรก็ตามที่คุณนั้นสามารถช่วยเหลือเขาได้นั่นเองนะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะในเรื่องของอาจจะมีเรื่องของคนที่เข้ามานะคะ เข้ามาในที่นี้อาจจะเข้ามาเพื่อหวังที่จะเป็นแฟนลับๆหรือคนในความลับของคุณอะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้นะคะ The Sun ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักนะคะครั้งนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือคู่รักของชาวราศีเมษก็ได้ที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีมีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตานะคะในแวดวงสังคมหรือใครที่ทำเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กเกี่ยวกับเป็นเอ่อเขาเรียกว่า TikToker YouTuber หรือว่า แฟนเพจ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเกี่ยวกับออนไลน์คุณจะเริ่มมีชื่อเสียงหรือผู้คนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะและแถมชาวราศีเมษที่มีแฟนแล้วชอบดูดวงมากๆในช่วงนี้หมอดูไหนดีหมอดูไหนเด่นคุณจะชอบไปดูนะคะอยากรู้ว่าจะได้ลงเอยกับแฟนคนนี้ไหมจะได้แต่งงานกับคนนี้ไหมหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นแฟนตัวยงของหมอดูก็ว่าได้นะชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะโอเค ต่อมา คนที่แต่งงานแล้วชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ ใบแรกนะ โอ้โห หกเหรียญขึ้นอีกแล้วนะ สี่ดาบ สองดาบ เด็กถือไม้แล้วก็ต่อมาด้วยหกไม้นั่นเองนะคะ โอเค ไล่เรียงที่ไพ่หกเหรียญอีกนั่นเองนะคะ ก็คือการแต่งงานของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ การที่ แต่งงานกันแล้วนะคะ คนสองคนไม่ว่าจะเป็นอาจจะมีการใช้เงินกระเป๋าเดียวกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีญาติพี่น้องหรือเพื่อน ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดือดร้อน แล้วก็อยากที่จะไปช่วยเหลือ บางทีช่วยเหลือจนเกินไป หรือว่าช่วยด้วยความใจอ่อนขี้สงสาร หรือบางทีการเอาไปให้คนยืมเงินหรืออะไรประมาณนี้ ชาวราศีเมษต้องระวังนิดนึง เพราะว่าจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับ สามีหรือภรรยาของตัวเองได้ในการช่วยเหลือคนอื่นมากจนเกินไปนั่นเอง บางทีให้คนอื่นยืมเงินแล้วไม่ได้คืนอะไรประมาณนี้นะคะนะอันนี้ต้องระวังนิดนึง บางคนเข้ามาในชีวิตของคุณแค่แค่หวังแค่ ผลประโยชน์เท่านั้นเองนะคะ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนที่ขี้สงสาร เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนหรืออะไรประมาณนี้นี่ต้องระวังนะ ต่อมาเป็นไพ่ สี่ดาบนะไพ่ใบนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คนที่แต่งงานแล้วนั้นนะคะ ทำไมอาจารย์มองเห็นการปิดกั้นกันเกิดขึ้นนะคะจะต้องมีเรื่องที่ไม่สบายใจอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสำหรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า อาจารย์มองเห็นว่ามีคนใดคนหนึ่งที่บล็อก อีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะคะแต่รู้สึกว่าน่าจะเกิด เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นก่อนที่คุณสองคนนั้นจะแต่งงานกันด้วยซ้ำไปนะอาจจะเป็นแฟนเก่าเขาหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้เป็นการปิดกั้นการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่อยากให้เขาเข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิตของคุณเพราะว่าคุณแต่งงานแล้วอะไรประมาณนี้ไม่อยากจะมีปัญหากับคุณหรือว่าชีวิตคู่อะไรประมาณนี้นะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการแบบปิดกั้นหรือบล็อกแฟนเก่าคนรักเก่าเอาไว้อะไรเงี้ยนะคะนะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะหรือบางคนนะคะมีการทะเลาะกันหรือบล็อกกันกับแฟนเก่าคนรักเก่าแล้วก็ทีนี้พอมาเจอคุณปุ๊บนะคะ ไม่อยากให้คุณรู้ว่าเออแฟนเก่าเป็นคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกันหรือเป็นคนที่เคยแบบเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยไม่อยากให้แบบคุณต้องไปถามในเรื่องเก่าๆอะไรเขาจึงเลือกที่จะบล็อกคนคนนั้นไปนะคะเพราะว่าคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตการแต่งงานชีวิตคู่ของคุณให้ราบรื่นอาจารย์ก็ ประมาณนี้นะคะต่อมาเป็นไพ่สองดาบ ไพ่ใบนี้คนที่แต่งงานแล้วในเดือนมิถุนายนนี้นะคะมันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคือมีสองคนหรือเรียกได้ว่ามีโลกสองใบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือ คู่สมรสหรือคนรักของชาวราศีเมษก็ได้ที่เป็นฝ่ายที่มีโลกสองใบ นะคะทั้งๆที่แต่งงานกันแล้วนะอันนี้สำหรับคนที่แต่งงานนะ แต่ก็ยังมีความลับแบบลักๆลึกลับๆกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะจึงมีโลกสองใบเกิดขึ้นนะคะทั้งๆที่ก็แต่งงานกับคุณแล้วทำไมเขาถึงมีโลกอีกใบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะพยายามที่จะหาคำตอบอยู่นะคะอันนี้ก็เออมันก็เป็นประมาณว่าเลือกไม่ได้นะทั้งๆที่ฉันก็แต่งงานกับคุณแล้วแต่ฉันก็จะเลิกกับเขาก็ไม่ได้อีกอะไรประมาณนี้มันเหมือนว่าเป็นรักที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะคะเลือกไม่ได้ว่างั้นอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนั่นเองนะคะต่อมาก็คือ Page of Wands ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อายุน้อยกว่ากัน นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเป็นคนที่เอาการเอางานมากๆเป็นคนที่รู้คุณค่าในการทำงานมีความรับผิดชอบสูงตั้งแต่อายุยังน้อยหรือเขาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยตั้งแต่เขาอายุยังน้อยๆส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคือเขามีความรับผิดชอบเกินตัวเกินวัยมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยซ้ำไปนะสำหรับไพ่ Page of Wands นี้นั่นเองนะคะนะจึงเรียกได้ว่าเวลามีความรักเขาจึงที่จะอยากรับผิดชอบในเรื่องของความรู้สึกของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือแบบลักษณะของคนที่อายุน้อยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นั่นเองจะเป็นแบบนี้เนาะต่อมานะก็จะเป็นไพ่หกไม้ คนที่แต่งงานแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณอาจจะแต่งงานนะคะกับคนที่มีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีหน้าที่การงานที่มีเกียรติมีกินถึงแม้จะไม่รวยอู้ฟู่อะไรมากมายนักแต่เขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีผู้คนหลายล้อมให้เกียรติเขานะคะนี่คือการทำงานของเขานะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีเมษก็ได้ที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการนะคะ งานที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีในสังคม ผู้คนนับหน้าถือตาอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นแฟน หรือเป็นภรรยาสามีของชาวราศีเมษก็ได้ในกรณีนี้นั่นเองนะคะ และชาวราศีเมษนะ ในช่วงนี้เดือนมิถุนายนนี้มีโอกาสที่จะได้ขึ้นเงินเดือนใหม่นะคะ เอ่อ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ